สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่มีความชื่นชอบงานตัดผมชายครับ ลุงรัฎฐ์ตัดผมชายพาทุกท่านมาที่วิทยาลัยชุมชนตราดครับ มาดูน้องๆนะครับฝึกอาชีพ ฝึกวิชาชีพตัดผมชายที่นี่ครับ เรามีการเรียนการสอนทุกเสาร์อาทิตย์ครับ ตอนนี้เรากำลังเรียนในระดับหนึ่งอยู่นะครับ หัวนี้นะครับที่เห็นอยู่ในคลิปนะครับ เห็นน้องๆกำลังฝึกการขึ้นทรงด้วยปัตเตอร์เลียด้วยฟันรองนะครับ ฝึกการขึ้นทรงด้วยฟันรองครับ น้องใช้ฟันรองเบอร์สองขึ้นทรงครับ เนื่องจากหัวหุ่นครับต้องการที่จะเปิดข้างสูงนะครับ เปิดข้างสูงนะครับ ชอบแนวสั้นๆนะครับ แนวสั้นๆเราผมก็เลย สอนในหลายทรงครับ ตั้งแต่ การตัดในรองทรงต่ำรองทรงกลางรองทรงสูงไปเลยนะครับ ตั้งแต่เฟดต่ำเฟดกลางเฟดสูงไล่ขึ้นไปนะครับเพราะเราจะไปจบที่สูงครับ เราก็เลยอาศัย หัวหุ่นนะครับมาเป็นหัวหุ่นให้เราได้เรียนนะครับกันนะครับ ตั้งแต่ ระดับต่ำๆมาจนถึงระดับสูงเลยนะครับผมนะครับ ตอนนี้ก็เห็นผมทำเป็นแนวจิกไว้นี่คือ เพื่อให้นักเรียนได้ เรียนรู้นะครับในการศึกษาแนวผมว่า ระดับ รองทรงต่ำอยู่แค่ไหน รองทรงกลาง แค่ไหนนะครับ รองทรงสูงนะครับ รองทรงต่ำก็จะต้องนะครับ ให้ตีนผมในในระดับขาวต่ำอยู่ต่ำสุดนะครับ รองทรงกลางก็อยู่ประมาณหนึ่งหน้าหวีใหญ่นะครับหนึ่งไม่เกินหนึ่งหน้าหวีใหญ่นะครับเห็นไหมครับผมจะให้เขาเฟด งานเป็นตอนนี้ไถเป็นแนวนะครับ อ่าเป็นเฟดกลางไว้ก่อนครับแล้วเราก็จะเก็บงานนะครับ เก็บงานก็จะก็จะเป็นสูงนะครับพอเราเก็บงานก็จะกลายเป็นสูงทันทีนะครับผม ครับ รองทรงกลางหรือเฟดกลางก็จะประมาณ ตรงโค้งสระอานะครับ ตรงโค้งสระอาจะไม่เกินนั้นนะครับ ถ้าเกินนั้นก็จะสูงไปแล้วนะครับ ก็จะให้นักเรียนนะครับ ค่อยๆได้เรียนได้ศึกษากันไปนะครับ นี่เป็นระดับคร่าวๆนะครับ ไม่ไม่ได้เป็นเกณฑ์ตายตัวเป๊ะนะครับ ถึงขนาดวัดนิ้ววัดขนาดขนาดนั้นนะครับ เป็นขนาดที่ช่างทั่วไปเขาจะอาศัยเกณฑ์ประมาณนี้ครับ ตอนนี้น้องคนนี้ก็จะเข้ามาฝึกการเฟดครับเห็นไหมครับ เราก็เฟดด้านนึงจัดศีรษะของคนไทยจะมีรอยยุบรอยบุ๋มเราก็ทำได้ครับ เพียงแต่ว่า คนที่มีรอยยุบนะครับของศีรษะรอย รอยหยักเขาเรียกว่ารอยหยักของศีรษะมันก็จะทำให้การเฟดได้ไม่สวยงาม แต่ก็ เราก็ทำได้นะครับผมนะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็ฝึกนะครับฝึกการ เก็บงานโดยการปรับฟันนะครับ เป็นการปรับฟันนะครับ ใช้เทคนิคการปรับฟันด้วยนะครับ เสร็จจากงานด้านล่างเรียบร้อยครับ ผมก็จะมาดูงานด้านบนครับ หัวหุ่นก็บอกว่าซอยได้เลยครับต้องการสั้นๆครับตอนนี้ผมก็จะให้ลูกศิษย์เข้าไปฝึกก่อนนะครับ เข้าฝึกการจับ ช่อซอยนะครับเป็นการซอย barber นะครับ จนเสร็จครับจนเสร็จครับหัวหุ่นต้องพอใจนะครับว่า สั้นถูกใจมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลัง สร้างแนวกันนะครับ ไปจนถึงใช้มีดโกนะครับผมตอนนี้ก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆครับผม ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปลุงรัฎฐ์ตัดผมชายมาตลอดครับ หวังว่าคลิปก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ ผู้ที่สนใจนะครับหรือมือใหม่ทั้งหลายนะครับที่จะเรียนรู้การตัดผมชายครับผม ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ